สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นิวรถดั้มซิ่งเมืองชลครับผม วันนี้ ไปเอาเครื่องปั่นไฟกลับบ้านครับผม ธุรกิจของน้องชายครับ สำหรับใครนะครับที่อยู่แถวชลบุรีนะครับ สนใจนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ ติดต่อได้ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะครับ คิดราคาไม่แพงครับ ราคาเป็นกันเองนะครับผม บายครับ
ที่ดีแท็กสมาร์ทโฟนเริ่มต้นแค่ 700 บาท ครั้งแรกที่คุณเลือกของแถมได้ตามใจ add ไลน์ @dtac_chat&shop ก็แชทกับพนักงาน
เอปีนี้เขาจะมีไอ้นี่ไหมจัดเที่ยว กินปลา น่าไม่มีเนาะมันเป็นโควิด
ไม่มี
ทุกปีมันมีช่วงไหน
เดือนพฤศจิกา โอ้ยคันนี้ ไก่ย่าง
<laughs> รถไก่ย่าง อันนี้เราทำมาหลายนานแล้วเนาะยังไม่เสร็จสักที
แก้คันใหม่ต้องเสริมคัน
เขาเอาผ้าอะไรมาปูให้มันสูงขึ้นนะ
ผ้าใหญ่ เดี๋ยวจะเทปูนมั้ง พวกนี้ก็เทผ้าที่เทตามถนนอะ ผ้ากันสไลด์
แล้วเขาก็ถมดินใช่ไหม
อืม
เนี่ยครับอ่างเก็บน้ำคลองหลวงราชโลธร แต่เขายังไม่เปิดให้เข้าเที่ยวเนาะ เขาจะเปิดให้เข้าเที่ยวไหม
เปิดแต่เขารอทำเขาทำอ่าง
ต้องให้เขาทำเสร็จอะเนาะ ไปครับ ระหว่างรอก็ฟังเพลงไปครับ สะพานนี้ทำไม่เห็นเสร็จสักทีวะ
เพิ่งจะทำ
เนี่ยนะ
อืม ขยายสี่เลนต้องเซ็น
แต่ทางนี้รถวิ่งเยอะกว่าเนาะ
เยอะเดี๋ยวเคยจอจานทำ
เนี่ยตรงเนี้ยวิวโคตรสวยเลย
เขาขึ้นไปเล่นเขานั่งเล่นข้างบนกันนะ
ข้างบนนู้นเหรอ
อืม
เขาให้เข้าได้เหรอ มันเข้าได้ไหมหรือว่า
ขึ้นช่องนู้นเนี่ย ขึ้นทางวัดนะ
เออทำเขาเริ่มทำป้ายแล้วเว้ย ตรงนี้ก็ทำสะพาน
เขาอยากมาเส้นนี้วิ่งช้า นี่โฟเหมือนกันเนี่ยตัวนี้
เนี่ยถ้าเองใส่หน้าอย่างเงี้ยสวยเลย หน้าเงา
2,000 กว่า
ถ้าเกิดแปลงอู้แต่อย่างว่าเนาะเองออกรถเร็วไงมันถ้าเองไม่ออกรถเร็วเองได้ตัว2020อ่ะเนาะ
ไม่ดี วิ่งนี้
เอาไอเครื่อง3,000มันไม่ห้าเกียร์หรอ
หกเกียร์ เห็นว่าตัวใหม่ออกมา เออ ออกรถก่อนตัวใหม่แค่3 วันสั่งผลิตด่วน ต่อภาษีทีข้ามปีอ่ะจะทำปีหน้าต่อปีหน้า
อันนี้ของเองจดของปีไหนนี่19อ่ะหรือ20อ่ะ
19 19 ปีเกือบ20อ่ะ
พอของเองออกพอเองซื้อปุ๊บของตัวใหม่มันก็มาใช่ไหม
อืม ต่อเขาก็บอกให้รอได้ มาดูแล้วมันเป็นหกเกียร์เลยไม่เอา มันก็สวยอยู่แน่แต่งไม่ดีชอบแต่เป็นหกเกียร์เนี่ยแหละไม่ชอบ หกเกียร์มันต้องเกียร์เร็วๆไงแล้วยิ่งทำมา remap หรือทำอะไรเข้ามัน
พาแม่ไปไหนมา
ซ่อมเครื่องไง เมื่อวานแม่เข้าไปด้วย
ที่ เอาล่านี้ที่เราจะไปเอาเนี่ย เองไปโรงงานงานอะไรมา
ลงเชื่อ
อ๋อ ไอ้ตรงสามแยกนี้เขามีงานอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องกันเลย
เขากางเต็นท์เอ้าเองไม่ได้มาลงเครื่องเหรอ เอ้า
ใครไม่รู้มัน ลงฟ้าเก็บไฟฟ้าหมดทีนี้ ไม่รู้ไม่มีใครรู้เรื่องหรอกมีงานอะไร
มีงานอะไรวะเขานี่ไงทำไฟพัดทำไฟทุ้มแล้ว
อืม
นี่ขายต้นไม้ด้วย
ก็คือ ออแกไนซ์บอกไม่รู้ หัวมันหนุ่มเลย เส้นนี้ไม่กล้าเหยียบเยอะ เพราะแม่งอยากไปแล้วก็ไปไม่ได้มองซ้ายมองหา
ทำตรงอยากลอยแต่คอยของฟรีอันนี้ก็ไม่เอา
เฮ้ยแม่งจะทอดเท่ด้วย
เออ อันไอ อันนี้เราไปเอาไอ้เครื่องปั่นอยู่ไหนนะ
มันหนองหมอนหน้า
หอนนาง
แมวได้ไปกับแม่กูเหยียบด่วนขนาดนี้103 104อ่ะ ถึงแค่เกียร์สามก็ขึ้น104อ่ะ
<laughs> โอ้ของเองมัน remap มานะเนาะ
ใช่แล้วก็เครื่องมันใหญ่
ฮะ
เครื่องมันใหญ่ ต้อง3,000ยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว ขนาด2,500แม่ remap มาต้นมันยังไม่ได้เลย
คันของแม่
เออแต่ต้องเหยียบ จนฟันไหลอ่ะถึงจะพุ่ง แม่ก็รีแต่รี step ไม่สุด ตอนนี้รี step สุด
ครับผมนะขอบคุณสำหรับการ
ไม่สุดเท่าไหร่ขี้เกียจยิงสุดเดี๋ยวมันพังอีก
BIO 979
แรงตามตังพังตามตีนเนาะ
เพื่อนมันให้ไปรีอีกเนี่ย
ด้วยเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกเราครับ
รีมากแล้วไม่
ไปรีเพิ่มมาล่ะ
เออรี step เพิ่มอีก
อยากฟังงานเพลงไหนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์
จูนน้ำมันจูนอะไรเข้าอีกเนี่ย PGR มันปิดให้หมด
มันต้องอุดไปเนาะ
ไม่ต้องอุดอันนี้ปิดไม่ใช้หรอก
อะไร
ตัว PGR
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เอาเครื่องปั่น พอ ด้านนี้เราก็จะเหยียบใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ หาเงินได้ดีนะครับแต่ว่าลงทุนซื้อเครื่องปั่นนะครับราคาอาจจะสูงนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟท้ายนะครับ ที่เราต่อออกมา อันนี้นะครับที่เราเสียบปลั๊กตะกี้นะครับ จะเป็นไฟท้ายนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ก็จะซื้อทองแดงใช้อะนะ ม้วนละ 9,000อ่ะ
ทำไม แพงเว้ย
แพงไง
แต่ว่ามันนำไฟฟ้าดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูครับ เขาจะม้วนสายไฟกันยังไงนะครับผม อันนี้เป็นสายมิเนียมนะครับ ไม่ใช่สายทองแดงนะครับ นี่ครับผม อันนี้คือการม้วนสายไฟนะครับ ที่เป็นสายมิเนียมเนาะ นี่ครับผม กิ้งไปครับ ยกครับ แล้วกิ้งมาครับผม การม้วนที่ม้วนใหญ่แบบนี้นะครับ จะเป็นการที่ สายมิเนียมนะครับ เสียหายน้อยที่สุดนะครับ นะครับ ม้วนไปครับ ม้วนแล้วก็ม้วน พอม้วนได้สักหน่อยก็พันครับผม เห็นอย่างนี้นี่หนักนะครับ ไม่ใช่เบาๆเลยนะครับ สายมิเนียมนี่ อันนี้ก็ ม้วนเสร็จแล้วครับ นี่ก็ทำการมัดครับผม ไอ้เทปพันสายไฟนี่ไอ้สีนี้มันเหนียวกว่าสีดำใช่ไหม
อืม มันถูก
อ๋อ อันนี้คือมันถูกนะครับ
เกลียดใช้เชือก
แล้วก็พันแล้วเราก็กิ้งไปครับ แล้วก็ม้วนม้วนม้วน พอม้วนเสร็จแล้วก็มัดอีกทีครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ การม้วนสายมิเนียมนะครับ ที่เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ต่อไปก็โยนขึ้นรถครับ นี่ครับ นี่นะครับ เวลาเราออกงานแต่ละทีนะครับ จะมีสายนะครับ มีปลั๊กนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ ติดต่อได้ครับผม ช่างเท่งการไฟฟ้าครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ